ครูกายแก้วเป็นเทพกึ่งมนุษย์กึ่งนก ถือกำเนิดในป่าหิมพานต์ ได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมจากครูบาอาจารย์หลายท่าน เป็นผู้ที่มีเมตตากรุณา ชอบช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากครูกายแก้ว เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในประเทศไทยและฮ่องกง อย่างไรก็ตามกรณี ครูกายแก้ว อสูรเทพแห่งโชคลาภได้กลายเป็นไวรัล ถูกวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่มีการทำพิธีบวงสรวงเบิกเนตร มีคนเข้าร่วมทำพิธีจำนวนมาก ซึ่งระหว่างพิธีได้เกิดฝนฟ้าคะนอง ลมแรง ทำให้เกิดกระแสหวาดหวั่นว่าจะเกิดอาเพศหรือไม่ และครูกายแก้วเป็นใครกันแน่ควรกราบไหว้หรือไม่ หลังจากที่สายมูเผยว่า ครูกายแก้วเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แต่นักประวัติศาสตร์ออกมาแย้งว่าไม่มีตัวตนจริง โดยสรุปแล้ว ครูกายแก้วเป็นเทพที่มีตัวตนหรือไม่นั้น ยังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ ผู้ที่บูชาครูกายแก้วควรศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วน ก่อนตัดสินใจว่าควรกราบไหว้หรือไม่